ครับผมหลังจากที่เอ่อได้ถอดสายยางมานะครับแล้วก็มาแช่น้ำไว้ในถังนี่เนาะ ตอนนี้ก็น่าจะผ่านมาประมาณยี่สิบชั่วโมงแล้วนะครับ ถือว่าด่วนคักนะครับ เมื่อเทียบกับเทื่อก่อนที่ผม ถอดสายยางมาผมสิฟ้าวทำความสะอาดเลยนะครับ ผมก็เกิดข้อสงสัยอีกแล้วครับ คันนั้น เก็บสายยางมาแล้วเราบ่สะดวกที่จะล้าง ภายในตอนนั้นนะครับ เราสิสามารถแช่สายยางในถังไว้ได้บ่ มันสิทำความสะอาดยากกว่าเก่าหลายบ่เนาะ หรือว่ามันสิทำความสะอาดแบบง่ายปกติบ่ได้มีความยากอิหยังเนาะครับ ผมก็สิมาเบิ่ง แต่ในความรู้สึกผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะยากกว่าเรา ถอดสายยางมาแล้วฟ้าวมาล้างเลยครับ เนี่ยครับ ยางมันก็สิแข็งตัวอยู่ในนี่เนาะ มันอาจจะเฮ็ดให้เรา แซะมันออกมายากครับ เพราะว่ายางมันเริ่มแข็งตัวเริ่มแน่น น่าจะส่งผลกับการทำความสะอาดเนาะ อาจจะทำความสะอาดได้ยากกว่าเก่า เดี๋ยวเราก็สิมาลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นคือผมคิดบ่ หรือว่าบ่ได้มีผล เราก็สิได้รู้เนาะว่าหลังจากที่เราเก็บสายยางมาก็ถ้าเกิดเรามีธุระหรือว่ามีงานอิหยังเร่งด่วนก็ เราก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดในเวลานั้นก็ได้เนาะ เราก็สามารถเลทมาได้ยี่สิบชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันครับมื้อนี้ ฮัลโหล ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาทำความสะอาดสายยางเนาะที่ผม ได้ดองมันไว้มา ประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมงนะครับ บ่รู้ว่ามันสิทำความสะอาดยากกว่าเก่าบ่หรือว่าจั่งใด เราก็สิมาไขข้อสงสัยไปนำกันครับ เพราะว่า ด้วย <coughs> ภารกิจงานนะครับมันเร่งรัด ลางเทื่อเราก็ บ่สะดวกที่จะเก็บสายยางมาแล้วก็ทำความสะอาดในทันทีนะครับ ผมก็เลยเออ ลองตุนมันไว้ดู มันสิเป็นจั่งใด ที่จริงก็บ่ได้ตั้งใจอยากจะ ดองมันไว้หรอกครับ แต่ว่าพอดีมันมีงาน มีแนวฟ้าวไปเฮ็ดเนาะ ผมก็เก็บมาก็บ่สามารถที่จะทำความสะอาดได้ทันทีนะครับ ก็เลยไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดงานด่วนก่อนแล้วก็ กลับมาก็เออเมื่อยแล้วครับ ก็เลยเออถ้าซั้นก็ลองทดลองเบิ่งว่า ที่จริงผมก็อยากสิเก็บไว้จัก มื้อหนึ่งเต็มเต็มนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยี่สิบกว่าชั่วโมงแล้วครับ มันก็เกือบมื้อหนึ่งแล้วเนาะ ถ้ามีงานมีภารกิจหยังเราก็คือสิบ่น่าจะเลตจนฮอดมื้อหนึ่งเต็มเต็มเนาะ เราก็น่าจะสรรหาจัดสรรเวลาที่จะมาเฮ็ดให้ได้อยู่นะครับ คันเราสิเฮ็ดเนาะ ยี่สิบชั่วโมงนี่ก็ถือว่าเลตคักแล้วเนาะครับ เดี๋ยวผมก็ สิมาทำความสะอาดเนาะ บ่รู้ว่าตัวนี้มันสิทำความสะอาดยากบ่เนาะ แต่ว่าเต็มสายเลยครับ น่าจะยากนะ ยากก็บ่เป็นหยังเพราะว่าผมเตรียมค้อนมาพร้อมนะ นี่ผมเตรียมค้อนไว้แต่ทุบมันนะครับ ถ้าเกิดสายยางเส้นใดมันออกยากเนาะ ผมก็สิทุบๆๆให้มันแบนแล้วก็ดึงกระชากลากไส้มันออกมาให้ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่สนามไก่นะครับ เป็นสนามไก่ชนนะครับ ก็มีนัดพบกันนะครับ สัปดาห์ละมื้อเนาะ พอดีหม้องนี้ครับมันมันมีปลั๊กไฟเนาะ ผมก็เลยมานั่งอยู่นี่ ต่างได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ไปนำนะครับ อื้อหือเส้นแรกก็โดนเลยครับ บอกเลยว่าโคตรตึงเส้นนี้ อื้อหืองานหยาบเลย ออกมาแล้วครับผมเสียเวลาโดนขนาด เสียเวลาหลายเดือนครับเส้นนี้เดี๋ยวผมเส้นต่อไปครับ ตอนนี้ก็ได้สี่อันแล้วนะครับ ก็สรุปว่าก็คันมันบ่เต็มสายก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เต็มสายอยู่ ตัวนี้ออกยากนะ ถ้าเกิดว่าเราแหย่แล้วมันบ่ออกนะครับ เราสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ มีวิธีนะครับ เราก็สิต้องใช้ค้อนทุบนะครับ ทุบยางที่มันอยู่ข้างในเนาะ แล้วพอเราทุบทุบทุบไปแล้วมันสิ ยางข้างในครับ มันสิแบนครับ เอาง่ายง่ายว่า ขี้ยางมันสิยืดเนาะ เราก็ทุบให้มันยืด จนมันโผล่ออกมาแล้วเราก็ค่อยค่อยดึงออกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่เห็นบ่ครับ มันยืดออกมาแล้วเราก็ค่อยค่อยดึงออก ครับ หลุดแล้ว แล้วเราก็แหย่แหย่แหย่ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ติดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเคาะเบิ่งอีก นี่ครับโผล่ออกมาแล้ว ดึงออก ครับผม วันนี้ผมก็สิมาสรุปความต่างนะครับ ระหว่างการที่เราเอาสายยางมาฟ้าวทำความสะอาดกับการที่เรา เอาสายยางมาแช่น้ำไว้ในถังนะครับ ความแตกต่างของมันก็คือมันมีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับ ซึ่งการแช่น้ำไว้แบบนี้ก็ดีคือกันครับ ถ้าสายยางมันบ่เต็มสายก็ถือว่าแช่ได้นะครับ แต่อันนี้ส่วนหลายสายยางมันสิเต็มสายนะครับ มันเป็น เป็นช่วงที่ผมเจาะยางใหม่นะครับ อ่า เป็นสาย อั่น หนึ่งร้อยชุดที่ผมติดตั้งใหม่นะครับ ซึ่งการติดตั้งฮอร์โมนใหม่เทื่อแรก น้ำยางมันสิมีความหนืดนะครับ แล้วก็แห้งในสายยางนะครับ มันสิบ่คือล็อตก่อนก่อนที่ผมเฮ็ดแล้วนะครับ ถ้าซุมเก่าแล้วสายยางมันสิบ่ค่อยเต็มสายนะครับ น้ำยางมันสิบ่หนืดครับ ซุมเก่าเก่าแต่ว่าซุมใหม่นี่น้ำยางมันหนืดอยู่ ก็อาจจะยากในช่วงแรกแรกครับ แต่ข้อดีของมันก็คือ นี่ครับ เวลามือเราจุ่มน้ำเราล้างอยู่ในถังเนาะ ถ้าเกิดซุมเศษน้ำยางมันสิยังบ่แข็งตัวเนาะ มันก็สิติดนำขนมือนำ นำแขนนำหยังเราเนาะครับ ขี้ยางที่มันแบบยังบ่แห้งอะ มันสิมาติดนำขนแขนขนมือเนาะ ตอนนี้ผมก็เห็นความต่างเลยก็คือมันบ่ติดนะครับ เพราะว่า อ่า ขี้ยางมัน มันเริ่มแข็งตัวนะครับ มันถูกน้ำ มันเริ่มจับตัวกันนะครับ พอเอามือมาจุ่มในถังนี่ก็ ก็เห็นความต่างได้ชัดเจนเลยคือบ่มีขี้ยางมาติดมือผมนะครับ แต่กี้เนี่ยผมเก็บสายยางมาผมก็ฟ้าวล้างทันทีนะครับ มือผมก็จุ่ม จุ่มน้ำจุ่ม เพราะว่าผม ผมล้างสายยางในถังน้ำนะครับ นำขนนิ้วขนมือตรงนี้ครับ มีแต่ขี้ยางครับเต็ม แฮ่งจกลึกลงไปก็แฮ่งเต็มหลายครับ เกาะเต็มนำหมู่นี้ ว่าได้ทำความสะอาดแล้วได้เที่ยวมาเล็มยางออกนำขนแขนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะบ่มีปัญหาแล้วครับ เพราะว่ายางมัน มันเกาะตัวกันอยู่ในนี้แล้ว พอเราแคะออกมันก็ออกเป็นก้อนเป็นกลุ่มดีนะครับ เนี่ย ขี้ยางที่ผมแคะออกประมาณห้าหกเส้นเนาะ มันก็เป็นก้อนดีเนาะ เราทำความสะอาดแล้วแล้วเราค่อยเก็บไปใส่ถ้วยไว้คือเก่านะครับ การที่เราล้างสายยางช้าก็บ่ถือว่าแย่ครับ ถือว่าโอเคเลยครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเกิดสายยางมันเต็มสาย เราอาจจะต้องเสียเวลาเอาค้อนทุบ คือจั่งที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นปัญหามากมายครับ วิธีทำความสะอาดสายยางช้านะครับ ก็ผมก็ว่าโอ โอเคเลยนะครับ สายยางที่มันขี้ยางบ่หลายเนาะ ก็บ่ได้เป็นปัญหาเลยครับ เราแคะสบายสบาย ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับ ผมก็สิเฮ็ดต่อให้มันแล้วเนาะ ถ้าเกิดผู้ใดเฮ็ดระบบเจาะนะครับ เราก็บ่ต้องฟ้าวเนาะ ทดลองเบิ่งแล้วก็เราก็บ่จำเป็นต้องเก็บสายยางมาแล้วล้างทันทีนะครับ ถ้าเกิดเรามีธุระด่วนมีงานอิหยังจำเป็น ที่จะละงานตรงนี้ไว้ชั่วคราวก่อนเนี่ย ผมก็ถือว่าสามารถเฮ็ดได้นะครับ แล้วก็บ่แย่เลย แต่ว่าถ้าแช่โดนอาจจะบ่ดีนะครับ เคยได้ยิน อ่า อ้ายที่เพิ่นเฮ็ดก่อนหน้านี้นะครับ เพิ่นว่าแช่น้ำไว้แล้วมันเหม็นครับ ขี้ยางน้ำในถังมันเหม็นเนาะ ยางเราคันมันแช่น้ำไว้โดนโดนมันก็มีกลิ่นมีหยังก็เป็นธรรมดาครับ ฉะนั้นถ้าสิทำความสะอาดช้าครับ ก็ขอว่าอย่าเกินมื้อหนึ่งก็แล้วกัน น่าจะพอดีครับผม สำหรับตอนนี้ผมก็ขอเฮ็ดงานต่อก่อนนะครับ คันผู้ใดเบิ่งมาฮอดตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากกดไลก์กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ